เฮีย Lilia reroll ขาดตัวเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ธนู ไป ขอที่ตีของหน่อยดิชัวร์
อ่ะ
สวยครับ
<coughs>
กำลังดีกำลังดี ไม่เคยเป็นการเดียนเลยครับ ครับ
ไอ้เหี้ย
กูทำไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูโยนอะไรทัว กูโยนสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นสวิตช์เกียร์ของวินสติกดี กดไว้ห้า
พ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
อืม โอเคโอเคโอเค ตัดเพชรแล้วตัดเฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมพ่อมึงตายสัตว์ ลูกกะหรี่
กูโยนอะไรน้ำตา ในเรื่องอะไร อีโมสเปลวีฟ กูว่าเก่งนะ
แม่งเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย
เล่นได้ที่หนึ่งวะตาหนึ่ง แต่ตานั้นอังเป็นดีด้วย
แอนนี่ reroll เนี่ยนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่อันหน้าแน่เลย เราจะกดเวล ดีไหมดีไหม
กูไฮเปอร์โนซูเปอร์แซนดีกว่ารู้แหละเล่นอะไรดี
ดีไหมจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ
กดเวล หกตรงนี้เพื่ออะไร
เพื่อเพชร
เพื่อ เพื่อไม่แพ้ไม่เป็นไรเพื่อ เอาช็อป เฮดไลเนอร์
รวยจัง
คือเลขอย่างแม่นอ่ะ
รวยปะรวยอยู่
แค่นี้แหละ ตาหน้าเป็น headliner ชัวร์
ไอ้ที่นี่แพ้ก
หนึ่งสองสามสี่ชัวร์
ู ที่นี่กาก หรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูห้าตัวไอ้เหี้ย
มึงเจอ Lilia กู
ได้โปรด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  headliner ดีๆนี่กูเอาเวลมาเพื่อ headliner 3 บาทเลยนะ สัตว์คาตายเหี้ย
สามารถ
เอาวะตาตาปะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะหล่องอ่ะ
ไอ้แค่ชาโดว์หัวคุยนะมันเอาอีกไอ้นี่กูไปสองตัว
แต่กูไม่อยากอะ โอเคกูไม่มี headliner ดีแล้ว เพราะตาหน้าจะเป็น3 บาทแล้ว ตอนนี้เป็น3 บาทแล้ว
กูจะเอายังแอนวายแอนซีมาทำไมในเมื่อกูอยู่ที่โหล
อืม
กูก็อุตส่าห์เห็นว่าน่าจะฮิตไวไว้น่าจะสบายสบายโอ้เรียบร้อยเฮียไม่มีประโยชน์เลย
นี่รู้สติกที่แท้จริง
ไอ้เหี้ย3
โอ้ย
บาทจริง
วิเศษมาทำเฮียอะไรเนี่ย2%เอาเฮียมึงลงไปเลยเถอะ
เป็นไอ้เหี้ยลูลูกูจะหลุดแต่รูหลุดเลยเนี่ย รูหลุดรูหลุดเฮลมี่บราเตอร์เฮล
ไม่ได้เล่นนี่หว่า
ไอ้กูแพ้อีกแล้วไอ้ตัว รู้สติกที่แท้จริงอ่ะ
ได้ตังค์เยอะว่ากูดฟอร์ซัมติง
ก็ใช้ได้อยู่นะ
มึงไม่กดอัพเวลรัวๆเพื่อเอาตัวไปตาย แก
<laughs> ไอ้เหี้ยเสียนไป
เป็นไปอ่ะล้ำไป
ไอ้เหี้ยวิกเรนอ่ะ
อ้าว แต่ไม่เป็นเลยคิดเงี้ย
เหี้ยไอ้ทองบิ๊กเรนว่ะ
เป็นเซนน่าเหรอ โอเค เซนน่าโอเคเซนน่าโอเค ใครป๊อปปี้สาม ไม่ใช่ป๊อปปี้แอนนี่
มาหักแล้วของกูอีกเยอะด้วยเดี๋ยวดูดิ
มาแล้วกูบอซัมติงเวลสี่เนี่ยโมไนมันก็มีตัวตายน้อยดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขายตัวทิ้งก่อน อันนี้ขายทิ้งขายทิ้งโอเค
มันต้องกดเวลรัวๆแล้ว
แป๊บหนึ่ง
แต่กูโดนตัดวินสติกด้วยไอ้ที่สวิตช์เกียร์ของควยมันกดเอาเวลห้า เพื่อ ไม่เล่นสวิตช์เกียร์เพื่อน หนักอาการเรื่อง เหี้ย ตัว4 บาทที่กูจะได้ก็คือ โอ้โห what the fuck
เราทำอะไรอีกอะ
what the fuck
เราทำอะไร
ไม่มีอะไรแหลก
เราทำอะไร
กูแหลกกูแหลก
เราทำอะไร
ไม่รู้ตัว 3 บาทที่กูได้4
ขอ
บาทที่กูได้สองตัว
อ๋อแล้วใครเจอ
เอาเป็นดีป่ะ เอาเป็นดีป่ะ
แล้วใครเจอ
นี่โทรอยู่ไหนนะ
ของจริง
ขาดทัดอากาลี
แต่กูไม่มีที่โอลิแฟนสักตัวเลยอะ
อยู่กูหมดเลย
ปล่อยแม่งกูไม่มีอะไรเนอะ
โอลิแฟนอยู่กูหมดเลย
เออ
ไอ้เหี้ยแต่ตอนเนี้ยกูจะตายแล้วเพราะของกูโง่ไอ้ตัว
ได้จัดแต่อันนี้แบบฟื้นนะเวอร์ชัน
ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนแรกน้ำตามาเพื่อน แต่ว่าแรกหน้าสุดท้ายอะ แต่ก็ไม่มีเหี้ยอะไรอีกเลยอะ
ฟิวส์
เรามาเออ ร่องแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูเจอจงซีน่าใช่ปะ
โหดว่ะ
เหี้ยมัน ตึ้งตึ้งตึ้งใส่กูอะ
ตื้อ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  บลอย
พ่อตาย
กูไม่ได้เก็บตังค์สักบาทแต่กูสู้มันไม่ได้
ตาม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 
Don't give me hope Don't give me hope
ตามตามเออ
Don't give me hope Don't give me hope
ตะหลิวไอ้ถั่ว
Please Please
พ่อตายเหี้ย
ไอ้ถั่วจะทำอะไรวะ คือ damage อะ
ว่าแต่เธอ
ตาทู damage อะ
ไม่เคยได้ไอ้ที่ตะหลิวอะ
ของมันหายากแล้วในแบบเนี้ย ใครใครก็อยากได้
กูแซดแซดทัว
แสทัวร์เลยเหรอ่ะ
เออ ไม่ต้องกลัวเพื่อนกูเป็น KDA แล้ว วีบาแลก วิน
กูเล่นทำไมวะเนี่ย
ขอชนะทั้งขอชนะทุกไฟต์ได้ไหมตอนเนี้ยไม่อยากเจ็บแล้ว
ไอ้นายมีคนเล่นเหมือนมึงด้วย
โง่เฮียอะไรน่ะ
เนี่ยกะลีตัวแม่งโง่เนี่ย แม่งลงๆอยู่แม่งวิ่งหนีอ่ะ โง่อ่ะ ว่าเดอะวินมาแอบกด TFT คนเดียว
เราเริ่มไอวินเริ่มต้นกันใหม่เหรอ่ะ
อย่าหาเล่นนะเล่น Lilia reroll ไม่ใช่เซต ไม่ใช่เซตเที่ยนู่นอย่าทำนะแต่ไม่ใช่เซตเจ็ดอะอย่าทำนะ
ก็ไอ้เหี้ยมึงดูแค่มันมีขนาดมันแค่สองดาวแน่เนี่ยว่าแค่มันมีของให้มันสองชิ้นน่ะมันเก่งแล้ว
เอ็นนี่เก่งเว้ยเฮียกูเล่น แม่งเก่งสัตว์ เอามาแบกต้น
ขอแค่มีของ
แบกต้นเกมอย่างเก่ง
ตัดไปโง่ เนี่ยใครเจอนี่ตัดไปนี่ตัดไปนี่อย่าให้มันสามดาวเลยทัว
ได้ ได้ไหมนะ
ใครเจอ ใครเจอนี่จัดการมันนี่เนี่ยมันไส้
เอาไฟดับกันหมดแล้ว เอามูไนดับไฟเพื่อนเองนี่หว่า
ไอ้เคียคู่ของปลอมไม่ชอบ
มันขาดตัวเดียวเองเพื่อน
ก็นั่นแหละก็ตัดมาเลยมันจะหมดแล้ว แค่นี้ก็เจอยากแล้ว
ใช่จะยากจริง กูจะเจอไหมยากอ่ะ
เจอเราอีก เมื่อไหร่ดูแล
กูดูที
โอ้ เสียงดังจ๊อบเลยอ่ะ เฮ้ยของมาโอ้โห
ไอ้ยี่มึงดูมันให้ของกู3 ชิ้นมาไหน
กูจะร้องไห้แล้ว กูจะร้องไห้แล้ว เออดูในของกู ฮีฮี ลูกลี่
ของกู3 ชิ้นที่มาจากคลิป
กูได้หมัดสองอัน
แม่ง เอาไอ้เหี้ยไอ้กูเอาล็อตมาขบหัวพ่อมันมั้งไอ้เหี้ย
กูได้หมัดสองอันได้หนึ่ง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยล็อตกูมา3 แท่งไง
นี่ตัวสามกระทายสัส
สัตว์ตัว3ล็อตน่ะเคยเห็นว่าไอ้เหี้ยอะไร
พอแล้วพอแล้วไอ้ยกูอยากได้ร้อนแรกแรกกัน
ไอ้เหี้ย คือล็อตกูว่าโอเคนะเว้ยแต่ขออย่างอื่นที่มันผสมหน่อยกับมันหน่อยหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ล็อต3 อันหน่อย
อืม
แม่งเห็นกูเป็น อะไร กรรไกรใส่ผ้าไหมเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงกระจอกกี่ไว้สัตว์ Lilia เนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เห็นเหมือน1 บาทตัวอื่นเลยเหี้ยมึงดูมึงไปดูพวกยาสึโอะพวกอะไรพวกนี้ดิ เหี้ย
มันก็ดูไม่ใช่
ไอสัตว์แม่งให้อย่างเน้นเอาเน้นเมจิกวอนกูมา
กูอยากได้อ่ะ อะไรไม่ได้อยู่เลยอะเต็ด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 อ๋อ
ลงหมดตัวละ
fuck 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 you fuck you oh my god what the fuck ไอ้เฮียขอร้องอะนะให้กูได้เป็นเลือดโอ้โหไอ้เฮียแล้วเลือดเท่ากู โอ้กูอยากได้เวทอะมันจะเหลือให้กูแม่ดูกูจะตายแล้ว
เว้ยเต็มบ้านอ่ะเต็มเมืองแล้วเนี่ย เอากูไปดิ
ไอ้เฮียไม่มีเวทมันไม่เข้าเนี่ยมึงดูดิ
เล็บพออีกแล้วอ่ะตึงตึงตึง ตึง
โดนไอ้จมอ่ะ
ครับ
ไอ้นาย
แล้วกูไอ้เหี้ยกูเล่นเซตเก้าเหี้ยกูไม่มี headliner อีกแล้วช่วยด้วย ถือว่าผมขอ นี่ใครนี่บิ๊กจิน
ยืนอยู่บนนั้นใช่ไหมเนี่ย
บิ๊กจิน บิ๊กเคน เอาใครมาให้กูเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเจอนี่ถือนี่ แล้วกูเจอไอ้จงสีหน้า
มันกูเจอนี่แล้วมึงเนี่ย
เย้
เจอนี่ยิงหัวกูอยู่อะ
โอเค สองดาวโง่ไอ้ตัว
ไม่แต่มันขาดตัวหนึ่งนี่หว่า
ไม่ใช่ไง ก็ผมตัวเดียวว่าแต่เรานู่นแล้ว
แล้วมันไม่รู้ด้วยแม่งแบบว่าไอ้ตัวเดียวเดี๋ยวก็เจอ กูไดีมันพูดอย่างเงี้ยเลย
ได้ยินเลยอ่ะ
อืม ไอ้ตัวเดียวเดี๋ยวก็เจอ
โอ้โหเฮียตื้อตื้อตื้อ
หนึ่งสองสามสี่มันโดนไปเจ็ดตัวไง
กูชนะว่ะ
เนาะเนาะไม่ทอนด้วยเคือ ทอน ขอเฮดไลน์โอ้
ตะหลิวไอ้ชัวร์อุ้ยเอ้าเฮีย
โอ้ don't give me hope don't give me hope อ่ะใครลั่น
อะไร
ลื่นไอ้เฮีย
เฮ้ยขอร้องขอร้องขอขอไม่ขอไม่ขอร้องขอร้องขอร้อง
มึงเรียกกู
ขอร้อง ขอ
Please don't give me hope don't give me hope
กูลื่น
คุยสด
แต่เอ้ยน้ำตาก
ไอ้ไอ้เหี้ยมีเรื่องไหมมีเรื่องไหมไอ้ตัว
ู อักเมนขยะไอ้เฮีย
กูลื่นด้วยนะเนี่ยกูลื่นแล้ว
อักเมนขยะอย่าเลือกนะเฮียไอ้ยัง NYMC เนี่ย
มึงหลอนได้ไหม
แล้ว
จบแล้วแล้วกูเอาเข็มขัดมาทำเฮียอะไรเนี่ยรัดคอพ่อมึงไอ้สัส
มึงหลอนเพื่อน
กูว่าหลอดไม่ใช่แบงค์แล้วแหละ กูอยากได้ headliner ที่จริงใจอ่ะเพื่อน
ไม่จริงโจ้เหรอ
อืม
กูรู้ละไอ้เฮีย
What the win
ว่าตื่นทัวร์ ตื่นยัง
เกมกากไอ้ทัว
ตื่นถ้าตื่นตื่นแล้วสอนเล่นให้หน่อย
ไม่บอก
กูเจอนี่
เอ้ย สอนเล่น TFT หน่อย
ได้มึงไปกดกับไอ้พวกนี้เดี๋ยวกูนั่งดู
นั่งโค้ด ทัวเป็นโค้ด
มึงกดด้วยกันได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยมั้ง
น่าจะยังนะ
ไม่กูเปิดแรงแล้วเอ้ยกู
ไม่ คือ
ปิดกูเปิดแรง
ไอรอนมันกดกับนี่ได้นะเว้ย
กดได้กดกับฟิลได้
ไอรอนมันกดกับกูได้นะเว้ยไม่เห็นกู
แค่ ไอ้ไนโกแล้วเหรอ
ยัง
อุ้ยเคนดอกตังเต็มเลย
เออ ไอ้ทัวร์กูไอ้นายกูตบไอ้เหี้ยนั่นให้สั่งสอนให้มึงละ
โอเคโอเคโอเคดีดี
ใครอ่ะ
ไอ้เชียมาเล่นทับไหลกันไอ้สั่งไอ้สอนเนี่ย
ลิน สามดาว
ใครใครสั่งใครสอนให้ใช้วิธีแบบนี้อะ
แล้วคาทุส
หมดรักกันแล้วก็บอกดีๆ
คาทุสมาทำไมเฮี้ยอะไรเนี่ย
กูแบงค์กูเล่นเหมือนเดิมเลยนะ
ขอไว้ ขอไว้ดีแค่20 อันเลยนะวะ
อะไรเนอร์
ฮะเฮเลเนอร์เนี่ย Lilia เนี่ย
ขอไว้ถึง 20 อัน
โง่จัด เล่นทำไมเนี่ยกูเนี่ย
ใครเล่นกาการสามดาว ใครทำอะไร
เฮีย มันรีหมดตัวเราจะไม่เจอแล้วแอนนี่
มันโล มันโลหายอันนี่ไงมันโลหายอันนี่ไง
เออเดี๋ยวก็เจอไม่ใช่ไอ้ถั่วที่มันบอก
หรือมันสามดาวได้คนเดียวแล้วเป็นไง
ไม่ได้บ้าเหรอบาทเดียวเองนะ
กูไม่รู้กู ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าสองบาท
มันจะแบบเหลือไว้ตัวเดียวอย่างเงี้ยต้องมีลุกเท่านั้น
สองบาท ไม่สามบาทอะสามดาวได้คนเดียวเว้ยแต่สองบาทสามดาวได้สองคน บาทหนึ่งก็สามดาวได้แต่ว่าบาทหนึ่งอะไม่ถึงสามคนแล้ว ได้สองคนเหมือนกัน
ทำเป็นดีว่ารวยไปไอ้ถั่วกูดฟอร์ซัมติงเนี่ย
ว่า ว่า
เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ๆก็เก่งวะ
การนี้มันโง่แม่งมาตายไอ้ฮิวแอนนี่อะราคาถัดอันติไม่ตายอะ มันฉลาดมากเลยกะลิ
ฉลาดอยู่ฉลาดอยู่
แม่งวิ่งมาเสิร์ฟข้างหน้าเลยอะบอกว่ามาฆ่ากูเอาเลือดไปไอ้เหี้ยกูได้ยินมันพูดเลย ไอ้เหี้ย
กูเผลอโล
ไอ้ ไอ้วินทำอะไรอยู่อะไอ้วินกดอยู่อะ
เพิ่งเข้า normal มา
หนังว่าว
เฮ้ยมันสามดาวแล้วไอ้ไหน
ไปเล่นไม่เป็นก็ normal ก่อน
ไอ้ไหนแล้วมึงไม่ใส่ใจแอนสเลเยอร์ไปเลยอะ
คิดอยู่ ยังหลายใจเผื่อจะให้อาลีด้วย
น้ำตาขอน้ำตาแล้วกันได้หรือไม่งั้นกูต้องใส่หมัดคีแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้เฮ้ยหมัดคีก็ได้สัตว์ ห่วย
เว้ยโอเค สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ไม่กูไม่ได้อยากได้มึงกาเรนไอ้เหี้ยกูอยากได้ที่นู่น
นี่ใครนะหน้าตาน่ากลัวจัง
ไอ้โทเวล9กูเวล6ไอ้สัตว์
กูขึ้นเวลมาเอาโลฟรีอ่ะกูไม่มี
ไอ้ทู
headliner มาเอา headliner ที่จริงใจ
เรียบมันก็เก่งเหมือนกันด้วย มึงว่ามันเก่งวะเถอะ
จริงจริงจริง กูจุกกูจุกจุกไอ้เหี้ยเนี่ยกากไอ้เหี้ยกาลี
ไม่มีของหรอกไอ้เหี้ย แล้วคือกูมีจูโรไงแล้วกูก็ไม่มีน้ำตาไงเหี้ย คือกูมีจิวโลตัสอยู่แล้วแล้วกูก็ต้องใส่จูกันเล็ตอีก
มาและอากาลีที่จริงใจ
เคย
ห้องหนึ่งใส่ KDA นี่ดีกว่า
โอ้โหวันใครซื้อสามดาวไอ้สัส
นี่ไงหน้าตาน่ากลัวจังเลย
มึงไปดูไอ STZ กันหน้าตาน่ากลัวกว่าอีกไอ้เหี้ย
ตื้อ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 
อะไรนะ
มึงไปดูไอ STZ กันหน้าตาน่ากลัวสัตว์
อ๋อกูมึงกระทืบมันไปไงซีซั่นอะ
ใช่เหรอ กูตายแล้วไอ้เหี้ย อากาลิสามสองดาว กูโล ไม่เจอ
Hear my song and dance in the moonlight อะ
กูโลไม่เจอนั่นเลยวะชื่ออะไรนะ มันมีคนเล่นซูเปอร์แฟนเหรอวะ นี่ไง ไอ้ถั่วไม่ได้เล่นนี่
มีอย่างน้อยเลยซูเปอร์แฟนซูเปอร์แฟนเวทมินิทเมกไม คิดจินขายด่วนๆไม่เล่นแน่นอน
โมเชอร์คืออะไรอ่ะยูนิตโมเชอร์
มันจะได้ดูดเลือดกับได้ทีเร็ว
โมเชอร์คือ นักทุบ นักตี เจอจง
เว้ย
เจอพี่จง
กุลเกตอะ
พวกเช่นนี้ไม่จริงใจว่ะ
เอื้อ
เอ้า
คนละเกียรติจริงไอ้เหี้ย
ไอ้วูบ